โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม FreeFire นะครับผมหลังจากที่เรานะครับผมไม่ได้เล่นเกมนี้มาแบบว่านานมากแบบโคตรนานเลยนะ ถ้าจำไม่ผิดนี่ก็แบบหลายเดือนแล้วนะที่ผมไม่ได้เล่น FreeFire ก็เดี๋ยววันนี้เราจะกลับมาเล่นกันอีกรอบหนึ่งครับผมมาดูกันว่าฝีมือผมมันจะตกไปหรือเปล่านะโอเคเดี๋ยวเรามาดูก่อนตอนนี้ผมก็แบบว่ามี clan แล้วนะเป็น clan แบบ clan โง่ๆเลยอะ เดี๋ยวเรามาดูก่อนนะครับว่าโอ้โห คือแบบ กากกว่าเดิมมากครับผมจังหวะนี้คือแบบ โคตรโง่อะ <laughs> กูต้องบอกว่าโคตรโง่เลยนะที่ชนะนี่ไม่ได้ชนะเองนะเป็นเพื่อนแบกนะโอเคครับผมเดี๋ยว เราไป เล่นกันเลยดีกว่าครับผมมาดูกันว่าฝีมือเราจะตกหรือเปล่านะไปกันเลยครับผม เอ้ยเรื่องนึงนึงเกือบลืม เกือบลืมจัดเซตตัวละคร เดี๋ยวจัดก่อนนะจัดเซตตัวละครเสร็จแล้วนะครับตอนนี้เดี๋ยวเราไปเริ่มเล่นกันเลยนะ โอเคครับผมมาละ โว้คนโคตรเยอะ ดู มีการเอ้ยดูดิคนนี้แต่งตัวเหมือนผมเลยว่ะไหนดูดิ <laughs> ดูแบบดูหน้านะ หน้ามันโคตรเนื้อนะท่านผู้ชม มีแต่คนแต่งตัวตึงๆว่ะ ทำไมผมไม่มีแบบเขาบ้างวะ โอ้โอ้โอ้ let's go let's go
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
เดี๋ยวเราจะไปลงตรงนู้นนะ นี่ครับผมตรงนี้ เดี๋ยวมันจะมีจะได้มีของดีดีๆใช้นะท่านผู้ชมครับ แล้วก็หันไปโอเคลงเลยนะ เดี๋ยวเราจะไปเอาปืนแล้วก็เอาชีวิตรอดให้ได้นานที่สุดนะท่านผู้ชมครับ ไปเลยอุ้ยมีคนลงใกล้ๆด้วย มีคนลงใกล้ๆด้วยเฮ้ย <laughs> จะตายเนี่ยลงใกล้ๆกันเลยนะคนนั้นลงตรงรถนะท่านผู้ชมครับ โชคดีหน่อยตรงนี้มีของแร อุ้ยเปิดมากูโดนยิงเลยเวน อุ้ย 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 ตายต้นเกมไม่ได้เด้อ โอเคหลบก่อนหลบก่อนแม่งมันผมลงมาแค่ได้แค่แป๊บเดียวมันเปิดผมแล้วอ่ะ ผมขอ พันยาก่อนนะครับผม รู้สึกจะมีของใหม่มาด้วยแฮะเป็นอะไรก็ไม่รู้อ่ะ เอาไอวอลมาก่อนนะเดี๋ยวผมขออนุญาต เอากูแล้ว เจอแล้วนะเจอแล้ว เดี๋ยวผมขออนุญาตหลบก่อนนะท่านผู้ชมครับ อัพได้นะตอนนี้ อัพเป็นขั้นสองนะท่านผู้ชมครับ ตอนนี้คือจนมากครับผมไม่มีตังค์เลยนะ ผมต้องไปเก็บตังค์ ตอนนี้ยังไม่มีเงินเลยนะเอ้ยใช่กองตังค์ไหมเดี๋ยวไว้เงินก่อนนะครับผมจะได้มีเงินไว้แบบซื้อของที่จำเป็นนะครับอ่าเป็นเงินจริงๆด้วยนะครับผมโอเคไปกันครับผม ไปหาจุดอื่นตอนนี้ลืมไปว่ากูยังไม่มีเกาะเดี๋ยวหาเกาะก่อนนะครับผม ผมต้องหาอุปกรณ์มาแบบเสริมด้วยนะ เสริมแบบอาวุธ
สวัสดีครับ
อาวุธผมด้วยให้มันแบบแข็งแกร่งขึ้น เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาไงเนี่ย โอ้ไม่ทัน แม่งกูกดไอวอลไม่ทันว่ะมันช่วยอะไร ใกล้ๆกูเลย ผมมาลงจุดจุดที่แบบว่าไม่ควรจะลงผมต้องไปก่อน แต่ตรงนั้นมีของดีเพราะฉะนั้นกูไปตรงนั้นก่อนโอเคผมน่าจะมา mark ตรงนี้ไว้ โอเคในนี้มีตู้ครับในนี้มีตู้เก็บของอยู่เอ้ยเกาะสามสวยเลย จะได้แข็งแกร่งขึ้นมาหน่อยเป็นเกาะ เป็นหมวกด้วยมีเป็นมีเป็นหมวกด้วย นี่น่าจะเป็นอ๋อซ่อมเกาะครับซ่อมเกาะเดี๋ยวซ่อมก่อนแล้วกัน เปิดมายิงหัวกันแล้วอะ ตึงไปละ เดสกามานะถือว่าดีเหมือนกันโอ้ยกูโดนยิงแล้ว เดียว ใจเย็นเฮ้ยกูนี่กูตั้งหลักก่อนแป๊บหนึ่งดี ให้กูตั้งหลักก่อน รีบร้อนเกิน เออมันจะเอากูเลยอ่ะ อ่ะตั้งไอวอลก่อนแล้วกัน มันจะออกมาไหมจะออกมาไหมทางไหนทางไหน
อาจารย์เอกตัวเอง
ตายฮา โอเคกูเกิดทัน ผมต้องการเกาะตอนนี้แล้วก็ต้องการกระเป๋าด้วยนะเฮ้ยได้กระเป๋าสวย เป็นกระเป๋าสองนะตรงนี้เหมือนจะ ทำไมผมเปิดไม่ได้วะเนี่ย หรือว่าผมต้องยืนรอวะหนึ่ง ไม่มีอะไรที่ผมสามารถอัปเกรดได้เลยนะ ผมน่าจะต้องยืนรอนะท่านผู้ชมครับ อ๋อ ต้องรอเว้ย ต้องรอต้องยืนรอต้องยืนรอเออ เอ้ยมันเพิ่งรู้ว่ามันมีระบบอะไรแบบนี้ด้วย สีทองสิสีเหลือง เอ้ย ถือว่าได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่แล้วผมจะลองยืนรอดู เอ้ยเอ้ยกูเดินเปิด อืม ไม่น่ายืนรอเลยผมว่าผมไปเล่น สี่ วี สี่ ดีกว่าวะ ไอโหมดธรรมดาไม่น่าไหวอะเล่นแป๊บเดียวกูตาย สี่ วี สี่ เล่นยากก็จริงครับแต่ว่า มันเล่นแค่แป๊บเดียวนะเออเล่นไปเล่นไป สี่ วี สี่ ก็น่าจะเล่นแค่แป๊บเดียวนะ น่าจะเล่นได้ไม่นานแต่ก็ถือว่ายากนะโหมดเนี้ย เล่นยากแต่ว่ามันไม่นาน หลุม หลุมสอง สวยงาม
Double kill.
เอาเลือดก่อนเอาเลือดก่อน ในช็อตนี้ผมตั้งใจว่าผมจะยิงผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามคนนี้แต่ก็ดูเหมือนว่าจะมีคนเข้ามา last shot ผมนั่นเองครับผม โดนลาดว่ะ
Double kill.
ฮะอยู่บนบ้าน โอเคครับผม เมื่อกี้ศัตรูน่าจะอยู่บนบ้านนะครับ
First blood.
หลบก่อนหลบก่อน อันเนี้ย ถ้าโดนแบบไม่รู้ตัวนะ
อาจารย์ตัวเอง
อัดตูดน้องสาวเป็นไงล่ะ เออ โอ้มาแบบไม่รู้ตัว <laughs> โดนอัดตูด <laughs> อัพปืนก่อนนะ รอดู จะไปดักมันตรงนู้นนะ เผื่อดักได้ก็จะเก็บเอาเลยนะ ผมจะไม่แคร์เลยนะ เก็บได้ผมเก็บเลย ทางนู้นเจอ ทางนี้ไม่รู้ว่าทางนี้จะเจอหรือเปล่า ขอหลบก่อน เจอละ อุ้ยมันหลบได้ว่ะ เจอตัวหนึ่งเจอตัวหนึ่งอยู่ตรงนู้น อ้าว ตายหมดแล้ว คู่กับว่าจะมาฆ่าสักหน่อย โอ้โห อัพแม็กเลยละกัน เจอละ ยืนทำอะไร ยืนทำอะไร
First blood.
เอ เอฟ เค ก็โดนไปดี เอ เอฟ เค ก็คิวฟรีดิอย่างเงี้ย
Double kill.
เฮ้ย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  อะไรนี่ ตรงนู้นแน่เลยว่ะ เอาเลย มันหลบเนียนจังวะเฮ้ย ทำอะไรเฮ้ย ทำอะไรเฮ้ย ยืนทำอะไร โดนยิงฟรีอย่างเงี้ย <laughs> เล็งตัวข้างบนแต่ไม่ดูตัวข้างล่าง โอ้โห เอ็ม วี พี ครับ โคตรภูมิใจ โคตรภูมิใจ แล้วก็เป็นแพทสามครับผม สุดยอดตานี้มาดูอีกตาหนึ่ง <laughs> มีคนชวนผมว่ะ ไหนลองตอบตกเรียนตกลงไปดิ เฮ้ย <laughs> อ้าวไปเลย อะไรวะ อ๋อ โหมด สี่ วี สี่ เหมือนกันครับ แต่เหมือนว่าจะมีแรงค์ไดมอนด์นะ เพราะว่าไอ้นี่มันเป็นแรงค์ไดมอนด์ ผมเข้าตามเขานะ เพราะว่าเขาเชิญผมมา ผมเลยลองเข้าตามดู มันเป็นการวัดเชิงด้วยไง เออ วัดเชิงกับแรงค์ไดมอนด์ มันจะได้รู้ว่าผมเก่งแค่ไหนนะ ถือว่าเป็นการพัฒนาตัวเองไปในรูปแบบหนึ่งนะ <laughs> เสียวหลังหน่อยอ่ะ เสียวเสียวหลังหน่อยนะ เสียวหลังหน่อยนะเสียวหลังหน่อยนะ แรงใดอะ
อาจารย์
เจอละ
ตัวเอง
ขอหลบ อุ้ยมีโคโน่ด้วยเวน ยิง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 เกาะมันไปก่อนแล้วกัน ไปไปไปเลยเพื่อนไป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 บุกเลยไปไปไปกูไม่ไปละ <laughs> ไม่ไปละ
First blood.
โอ้ยไม่ไม่ ไม่ทันว่ะ เมื่อกี้ผมผมไม่ได้ตั้งใจกดปุ่มคานนะเมื่อกี้มือมันไปโดนครับเอ้าเหี้ยมายังไงวะเนี่ย เฮ้ยดีโดดีโดเออ มึงช่วยโอ้มึงโดนยิง เอ้ยระเบิดระเบิด อ้าวตาย ไม่รู้ได้ไงอ่ะ ระเบิดโยนไปขนาดนั้นไม่รู้ได้ไงวะ <laughs> ไม่รู้ว่าระเบิดโยนไปหามันตอนนี้เราได้ปืนนะ เป็นปืนที่เราต้องนั่งแล้วก็ ทำท่าแปลกๆนะ เออมันแปลกๆยังไงวะเพื่อน เออเออเออเอากูไม่นี่ <laughs> เฮ้ยหุย มาแล้วมันมาแล้วตกใจหมดเมื่อกี้ตก โอ้โหดักสองทาง บ้าไปแล้วบ้าไปแล้วบ้าไปแล้วดักดักสองทาง
Blood.
ดูดิตรงนู้นก็มาตรงนี้ก็มาผมไม่รู้ว่าจะยิงตรงไหนก่อนไง
Kill.
โอเคตอนนี้น่าเขาน่าจะเป็นไอโลโอไลออนนะโอไลออนเป็นตัวละครใหม่นะตัวเนี้ย เอาเลยเลยเอออุ้ยอุ้ยอัดอัดได้ยังไงวะน่ะอัดลม อัดลม <laughs> อัดลม เฮ้ยเอาเลยกับชายหัวแดงคนนี้เขาจะรอดอุ้ย อุ้ยกดไลค์ เผื่อเขาจะมีกำลังใจ น่ะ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 เฮ้ยเฮ้ยเขาเขาเขากด skill ทันเขากด skill ทัน สวยงาม
Kill.
นึกว่าจะไม่ชนะแต่ก็ชนะครับผมโอ้โห เฮ้ยเพื่อนเพื่อนผมมันมี skin ปืนอ่ะอุ้ยฉามันว่ะเฮ้ยเอากูไหมเนี่ยฮะเอาไหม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 เออเฮ้ยเฮ้ย ผมไม่ใช่คนที่อิจฉาขนาดนั้นเฮ้ยเฮ้ยมายังไงเนี่ย เจอละเจาะไอวอลเลย เข้าบ้านก่อนนะครับ
First blood.
ไม่พร้อม โอ้ยกูยิงสกาทีละนัดเนี่ยนะเมื่อกี้ ตายเรียบร้อยมาดูกันครับคนนี้เฉยสอง เอ็กซ์ สาม ไอ เลขหนึ่ง ไอ วะโอ้ตายเรียบร้อย อะไรอ่ะอยู่ดีเดินมาชกกูทำไมอ่ะเดินมาชกผมทำไมพี่พี่มีปัญหาอะไรกับผมหรือเปล่าฮะ พี่ก็ด้วยอ่ะมึงก็ด้วยอ่ะอะมึงก็ด้วยอ่ะมานี่ดิ <laughs> มานี่เลยนำนำนำ เผื่อเกิดเหตุการณ์ร้ายจะได้ตายคนแรกไง เฮ้ย ไม่ทันว่ะ ผมไปกดหมัด ผมไม่ได้กดปืน
Blood. Double kill.
วัดเชิงกับแรงไดมอนด์ไม่ได้จริงๆว่ะท่านผู้ชม เขาดูมีประสบการณ์กันมากเลย มาดูในฝั่งของ อันนี้นะดีโด แล้วก็ตามด้วย
Triple kill.
ตามด้วย หายไปเลย <laughs> เปิดเลยไหมเนี่ย ไม่น่าไหวว่ะ ไม่น่าไหวว่ะ เฮ้ย โอ้ย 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 ตกใจ กูยิงเพื่อนตัวเองเดี๋ยว หลบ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 ตกใจ เมื่อกี้ตกใจ เอาแล้ว เอาแล้ว มันบุกแล้ว
สวัสดีครับ
แล้ว บุกนี่นะบุกนี่นะถือว่าสถานการณ์บุกรุกตอนนี้ ต้องยิง ต้องยิงให้หมด ต้องยิงให้หมด กูไม่สนลูกใคร <laughs> เดี๋ยวกูจะชุบเลือดตัวเองทำไม เดี๋ยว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 ทำไมไงเดี๋ยวเดี๋ยว ช่วยเหลือก่อน อ้าว
Triple kill.
ตาย <laughs> โดนตบ และซ้ำศพด้วยนะ มึงต้องถือปืนให้เป็นนิสัยแล้วว่ะจังหวะเนี้ย เออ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 อย่าเปิดคน อย่าเปิดคนแรงน้อยๆอย่างผมสิพี่ พี่อย่าเปิด อย่าเปิดผมสิพี่เดี๋ยว โอ้ตาย เอ้ยเอ้ยมาดูเพื่อน โอ้โอ้อุ้ยอุ้ย เอาเรื่อง เอาเรื่องนะมึง
Triple kill.
กำลังจะชม <laughs> มาจากข้างหลัง โอ้ย แล้วก็ โชคยังดีที่มี แต้มป้องกันดาวตกนะ โอ้โห อันดับสุดท้าย โอเคครับ ตอนนี้เรามาเจอกับแรง ที่อยู่แรงเดียวกันกับเราเนี่ยนะ น่าจะพอสู้กันได้อยู่ แรงแพทพอตบได้อยู่ พอตบได้อยู่แรงแพท พอได้ พอได้ พอไหว เฮ้ย ทำไรเพื่อนกู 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 เจ็บหนัก เจ็บหนัก
First blood.
เอ้ย มันมาจากข้างหลัง โดดตึกหนีสิครับ รออะไร อ้าว ไม่ทัน โอ้ย มันดักหลังเพื่อน ดักหลัง มันดักเราหลังตรงที่เราตายเลยอะ โอเค เจอแล้ว อุ้ย เหมือนเพื่อนจะเจอแล้วว่ะ อยู่ตรงนู้น อยู่ตรงที่ผมตายเลย เจ็บหนัก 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 เอาเลยเพื่อน ไอ้นี่แหละมาทำกูเจ็บ มึงยิงเลย เฮ้ย ไม่ตายได้ไงวะ เอ้ย สวย อัดหัวแตก ตายคาวง ตึงไปละ ตึงไปละทีมผม อ่ะกูเจอละ เจอละ ไม่ถึงว่ะ
First blood.
แต่ผมเจอละ อย่าพึ่งนะ อย่าพึ่งนะเพื่อน ผมต้องก่อต่อกรกับมันแล้วแหละงานนี้ ขออนุญาตเงียบๆ
Double kill.
เอาเฮ้ยเพื่อนกูไปแล้วสองคน โอเคอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ผมผมจะออกไปได้ไหมเนี่ยเฮ้ย โอ้ตรงออกตรงนี้ได้ออกตรงนี้ได้ ไปไหนไปไหนไปไหน เอาชีวิตมาให้กูก่อนเอาชีวิตมาให้กูก่อน เจอละเจอละเจอเหยื่อละใช่ไหม
Double kill.
หลบก่อนหลบก่อน กำลังนัวกำลังนัวกำลังนัว กำลังนัว
Triple kill.
สวยงาม กำลังซุ่มเหมือนจะโจมตีผมอยู่ตรงนั้น เอาเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วมันเปิดศึกแล้วมันเปิดศึกแล้ว แล้วคือสองคนแรกตลอดเลย
First blood.
ไม่ทันไม่ทันมันฉุกละหุกมันฉุกละหุกมันฉุกละหุกเมื่อกี้
Double kill.
มันฉุกละหุกไม่ทันจริงๆ ต่อให้ชุบไปมันก็ไม่ทันอ่ะเอาจริงๆแล้วมันไม่ได้ฉุกละหุกอะไรหรอกครับเพียงแค่ผมนั้นไม่ได้ตั้งไอวอลมันก็เลยทำให้ผมกับเพื่อนในทีมตายนั่นเองครับผมซึ่งปัญหานี้จะไม่เกิดขึ้นเลยถ้าผมตั้งไอวอล ชุบไปแม่งก็โดนยิงตายเมื่อกี้ผมบอกเลย ไม่มีไอวอลด้วยเมื่อกี้ไม่มีไอวอลด้วยเมื่อกี้ ได้เวลาวัดเชิงได้เวลาวัดเชิงแล้วน้อง ไม่ทันว่ะแม่งมาสองคนใครมันจะไปรอด เอ้ยได้อยู่ไม่ทันหรอก ไม่ได้แอมเอ้ยมันมามันมามันมา ไม่แถวนี้มันเถื่อนไม่เก่งไม่เก่งจริงอยู่ไม่ได้แถวนี้มันเถื่อน มันคานออกมาแล้วนะ
Double kill.
เฮ้ยมันมันจะตึงเกินไปแล้ว แม่สาวน้อย ไม่ธรรมดา มันหลบนะมันหลบนะ มันหลบนะมึงวัดเชิงได้เลยเพื่อน มึงต้องเอาชีวิตมึงให้รอดนะ เฮ้ยเจ็บหนัก ศัตรูเจ็บหนักมึงเอาได้เลยนั่นน่ะ อ้าวมันตั้งไอวอล มีระเบิดไหมมึงปาไปเลย <laughs> เออเฮ้ยมันฉลาดว่ะไอ้นี่มันฉลาดว่ะ ฉลาดว่ะฉลาดกว่าที่กูคิดไว้เยอะเลย เอาแล้วเอาแล้วจะเป็นยังไงคนนี้ มุมนี้จะถือว่าได้เปรียบอยู่นะเพราะว่าศัตรูมันอยู่ อยู่ข้างหลังเฮ้ยข้างล่างข้างล่างระวังระวัง มุมนี้ถือว่าได้เปรียบ หรือเปล่าวะ เพราะว่าวงมันมาข้างหลังอ้าวมัน โอไลออนวะชิบหายละเพื่อน สู้สู้โอ้ยเอาเอาเรื่องอยู่เอาเรื่องอยู่
Triple kill.
สวยงาม ย่อก่อนก็ดีนะเพื่อน เพื่อความปลอดภัย อย่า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 ประมาทอย่าประมาท มันบีบวงมันบีบวงมันบีบเพื่อน ระวังนะระวังนะ ข้างล่างอาจจะมีนะ อุ้ย เฮ้ย กูยังไม่รู้เลยว่ามันมายังไงมึงอัดหัวละ ตึงไปละแต่ลืมกดไลค์ให้เดี๋ยวไปกดไลค์ย้อนหลังย้อนหลังนะ เจ็บหนักนะมึงอ่ะ อย่างไอวอสิเฮ้ย อย่าเพิ่งมานะอย่าเพิ่งมานะ ถ้ามึงมากูโกรธ อ้าวมึงมายังไง โอ้โห ยิงยิงเนื้อคนหรือว่ายิงกระบอกปืนวะน่ะ รู้แค่ว่าไอ้วอมึงสวยดีนะ โอ้ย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  โอ้ย
Double kill.
โอ้ยเพื่อนกูกำลังวัดเชิงอยู่
Triple kill.
โอ้โห โคตรตึง โคตรตึงโอ้โหต้องยกให้เขาจริงๆนะเขาคือแบบ ปกติเจอแต่คนฝีมือบ้านๆนะ โอเค ได้ดาวฟรีมาหนึ่งดาวพอให้เพื่อนแบก และที่สำคัญคือสาวๆแบก เป็นผู้หญิงนะ <laughs> เปิดได้เป็นชุดอันนี้มาอีกแล้วแล้วก็มาดูที่ภารกิจกันนะครับ ก็ยังไม่มีอะไร ที่เปลี่ยนแปลงเลยนะ ก็ น่าจะไม่มีอะไรแล้วใช่ไหมอ๋อโอเคผมก็สำหรับคลิปนี้นะถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับผมแล้วถ้าอยากให้ผมทำคลิปอะไรอีกก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ด้านล่างก็ได้นะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม